มาตรงนี้โรนัลโดปาดเข้ากลางเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนิ่งในนิ่ง
โอ้โห ช่องว่างมี
แล้วกุลิตลูกนี้กุลิตยิง
กูเลยยิง คือ TNT Red ครับ สุดยอดครับเยี่ยม TNT Red ครับผม มันเกิดขึ้นแล้วครับ
เปิดแม่งเลยแล้วกัน5อัน เราไปเอียงซ้ายก่อนแล้วกัน โบราณว่าขวาร้ายซ้ายดี เผลอๆจะแจ็คพอตก่อน เดี๋ยวนะ ตอนแรกผมเล่นไป 1,500 ใช่ไหมเรามีประมาณ 150,000 แล้วกัน ผมตีแค่ 150,000 แล้วกัน จะได้คิดถูกว่า ไอ้มีอยู่ประมาณ 1,500,000 ไม่ใช่ 150,000 มีอยู่ประมาณ 1,500,000 1,500,000 FC นะ จะได้คิดถูกว่าหมดกระดานไม่เท่าไหร่ ผมไม่รู้เหมือนกัน หมดกระดานไม่ประมาณเท่าไหร่ นี่อีก300ตะกี้อีก100ก็500ละ โหนี่เรายังไม่ได้ไอ้แจ็คพอตเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ยนี่500เลยเหรอ หุยนี่ไงมาแล้วนี่ไงบวก8มาแล้วอันนึง นี่6 ถึง 8อ๋อโอเคโอเคแสดงว่าเดี๋ยวก่อนนะนี่ไงของมันจะเหลือเว้ยของมันไม่ได้สุ่มเว้ยคือของมันจะถ้าเราเปิดได้ในนี้ก็คือมันจะหายไปเรื่อยๆเลย ก็ดีอยู่ดีอยู่ผมว่าถือว่าดีอยู่แต่ว่า อยู่ว่ะ ต้องลองดูอีกทีตอนเปิดการ์ดอ่ะเดี๋ยวก็รู้ครับตอนเปิดการ์ด โอเคซีกซ้ายแล้วหมดไปประมาณสัก 1,300 ประมาณนั้นประมาณ 1,300 ได้ซีกซ้ายคือเอาซีกซ้ายอย่างเดียวเลยนะ อีก5ไปกันต่อ มาแล้วครับ6 ถึง 8ของกระดานละประมาณ 5,000 น่าจะประมาณนั้นแน่เลย โอ้โหได้6 ถึง 8มาอีกโอเคโอเค 20โอเคโอเค ก็ประมาณ 5,000 ไม่ถึงด้วยดิประมาณ 4,000 กว่ากระดานหนึ่งเนาะ 3-4,000 ได้20โอเคโอเค ก็ประมาณ 5,000 ไม่ถึงด้วยดิประมาณ 4,000 กว่ากระดานหนึ่งเนาะ 3-4,000 ได้ถือว่าได้ของหมดก็ถือว่าดีอยู่ เอาไงอ่ะรับก่อนดิ กันแตก 150,000 อันนี้อัพซ้ำอีก 150,000 เฮ้ยของมันดีอยู่นะไอ้ตรงเนี้ย ถือว่าสายตีบวกนี่คือชื่นชอบเลย เดี๋ยวเล่นอีก 5,000 แล้วกัน ใส่ไป2ชุด ประเดิมตรงกลางมาก่อนมา เราไปเก็บซีกซ้ายก่อนเราไปเก็บซีกซ้ายก่อนเหมือนเดิม เราไปเก็บซีกซ้ายก่อน อุ้ยได้บวก8มาเลยว่ะ โอเคโอเค ไป5นี่อ่ะครบเลย ครบเลย แล้วได้ครบแล้วอ่ะคือถ้าใครโดนดีๆหน่อยผมว่าแม่งคุ้มจัดเลยนะเว้ยแม่งเปิดมาอยากกูได้แจ็คพอตหมดเลยเนี่ย นี่เราหมดไปเท่าไหร่เอง 3,000 กูได้บวก8มาโคตรเยอะเลย หมด ไป 3,000 กระดานสุดท้ายได้กระดานที่3เพราะว่าถ้าตะกี้เราหมดมันเขาเรียกว่าไงนะ ล่นระยะทางไว้ได้อยู่700อ่ะประมาณ1,000อ่ะล่นไม่ได้อ่ะ แต่ดูว่า10,000จะได้ประมาณเท่าไหร่ เปโดอ่ะอุ้ยเนี่ยบวก8มาอีกแล้วบวก8มาอย่างเยอะเลยเปโดเอาปีอัพก็ได้ครับเปโดปีอัพก็ได้ นี่บวก8มาอีกแล้ว เฮ้ยใช้ได้เหรอกินนี้ถือว่าแต่ต้องลองไปดูตอนเปิดการ์ดวะ โง่หรือเปล่า ไปเลย ให้ไว800โอ้โหบวก8มาอีกแล้ว โอ้โหมึงเอากูยันสุดท้ายเลยคราวนี้ เอากูสุดทางเลยอะ เอาสุดทางเลยรอบนี้ สวัสดีธนพงศ์ด้วยครับไอ้รอบที่3ก็โอเค ถือว่าประมาณนี้แหละประมาณ10,000นี่แหละผมจำได้ว่าแคสที่มีเหลืออยู่ประมาณนี้แหละก็10,000ได้3ชุดก็ ตกชุดละประมาณสัก 3,000 นิดๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เปิดให้หมดเลยแล้วกันนะผมจะไล่จาก เกลือไปก่อนแล้วกันไล่เกลือไปก่อน วันนี้ตัวอะไรแบกครับ เฮอริเคนแบกครับวันนี้ ได้ตัวขายไม่ออกมันของคนอื่นแล้วไงผมอาจจะ ได้ตัวขายออกก็ได้ไงใครจะรู้ล่ะ ผมอาจจะได้ การ์ดว่าบวก7ผมอาจจะได้บวก7ก็ได้นะ โอ้เนี่ยตัวแล้วเนี่ย เอาจัดเลยไหมผมว่ามันเก่งกว่าโดอีกอะไอเคน่ะ รู้สึกโดมันไม่รู้ว่ะมันไม่ได้เด่นสักด้านเลยอะโดอะแบบมันจะวิ่งเร็วก็ไม่เร็วแต่มันก็อาจจะยิงคมอะแต่เคมันก็คมไงพูดถึงอะ เบียดก็ไม่ดีเร็วก็ไม่เร็วซ้ายก็โง่ <laughs> กูไปเล่นเคนดีกว่าอย่างน้อยแม่ง ซ้าย5ขวา5วะยิงดีอะไรอย่างงี้ เดลตัวแบบเดลมันกลายเป็นตัวคู่บุญพวกผมไปละเดลเปโร่เนี่ยเพราะว่า ดาร์ทีไรต้องมีมันมาตลอดเดลเปโร่ สวัสดีครับ อากวางสวัสดีครับ รูดิเกอร์จะกล้าเดินตลาดไหม ใช้ได้อยู่พี่ไอซา ถือว่ามันไม่ผิดหวังใช่ไหมว่าไม่ผิดหวังแล้วกันที่ดามันมา เพราะตอนนั้นพวกผมไม่รู้จะเอาโกตัวอะไรละถ้าเอาตรงๆเลย แบกหลังหัก หลังหักเจง เยเลนี่106ว่ะ ไม่ได้เรื่อง แต่ว่าถ้าใบหลักๆผมขอทีละใบแล้วกันแต่พวกนี้มันยัง เซิร์ฟมาเผื่อแบบ ได้ฟุกๆมาแบบตัวดีๆอะไรอย่างงี้ก็ แต่นี้มันได้ทีละ 100M 1000M ยังว่ะคริสเตียโน่ไปคริสเตียโน่มัน แพงไม่ใช่เหรอวะใช่ปะ BDB บวก5พลังแม่ง110กว่าหมดอะ เราดูว่ะ110 7,500มาแล้วครับ ใบแรกของเรา ลงพี่จัดไปแล้วซึมเหรอครับใช่เหรอเอาดีๆ เบอร์22ว่ะ อิสโก้111 13,000ไอ้พวกนี้ขายออกไหมนี่ ฟูมิลาน MC ไม่ค่อย work ครับถ้าฟูมิลานถ้า full team ก็ full team ไปเลยอย่าจำกัดปีเลยครับ ไม่ล่ะไฮเล่ แน่ๆเลย ใช่ป่าวะ111มาอีก 12,000ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ 10,000อ่ะผมขอ 100,000 M ผมพอใจแล้วเอาจริง ผมรู้สึกว่ามันต้อง rate ประมาณนั้นนะปะ rate การให้ปะ มาอีกแล้วครับใครวะซีดานเหรอ อีก 13,000ซีดานแคป ขายไม่ออกก็เป็นอะไรใช่อย่างน้อยมันก็เป็นอะไรได้เว้ยพลัง110กว่าผมว่า ไม่แย่ไม่แย่ครับ นี่ถ้าเกาหลีแคปมานี่คือลั่นๆว่ะ 50,000 นะ บวกแคมป์โอ้โหอันนี้คือเน่าเลย บวก7ไป ลุย วิ่งมาแล้วครับปีแคป ไอริวาโดมา stat น้อยไม่ใช่หรอใช่ปะ โอ้พลัง104โอ้โหเราก็ได้ลุ้น อุตส่าห์เป็นปีแคปแล้วโอ้เสียดายวะ โอ้โห ไม่นะ <laughs> อุ้ยมาทินโอ้โห 7-8,000 M เองเหรอ กินเล่นไป 10,000ครับได้มา3กระดาน ขอตัวดีๆได้ไหม อุ้ย อาเจนว่ะ ซาเนติเหรอ อ้าว มีปะวะซาเนติ โอ้แต่ละใบ อ๋อ โอ้โหผู้หญิงเนี่ยบวก8มาจังเลย ก็ยังดีก็ยังดีถือว่าได้บวก8โอ้ได้บัลลักนะ ผมจะจัดเฮ้ยพี่แคปมาอีกแล้ววะ โอ้โหใครวะน้า ชิลิเชส ใกล้ 80,000 ละ โอ้โหเฮ้ยปอกบา เฮ้ยคิมบวก8ไหม โอเคเท่าไหร่อ่ะ 26,000โอเคโอเค โอเค โอเคถือว่าไม่น่าเกลียดถือว่าไม่น่าเกลียด สวยดีๆหน่อย เฮ้ย BTB ว่ะทุกคนมาว่ะผมว่ามาว่ะเอาจริงนะบวก8ใบแรกครับ BTR ว่ะ พันมือมาเลยว่ะ อิตาลีอ่ะ โอ้โหเดียมันติอเล็กซานโดเดียมันติ ขอแบบคุ้มๆได้ไหมอ่ะ ผม ใช่หรอ เองได้โด MC บวก7จากกิจเนี่ยนะอีก 14,000 ว่ะเบนเซม่าว่ะ แต่เราไม่รู้ว่าพวกนี้มันขายออกหรือเปล่าไงแต่ถ้าขายไม่ออกก็ อารมณ์อะไรวะ เฮ้ย MC ว่ะ เบอร์7เอาขายวะล่ะ โอ้โห 3,000 M โอ้ ขอคุ้มๆแล้วกัน เรา อ๋อขายยาก ไม่รู้ว่ะลองดูใบแรก เฮ้ย มาเลสเหรอไม่ใช่เฮ้ยใครวะ มัน ตอเลสเฟอร์รานตอเลสว่ะ ขายลูก113มา 50,000 M โอเค ไป โอ้โหไปไกลเลยอะ โอ้โหโคดาโดปะ โอ้ย115เลยเหรอเอาดีๆ เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ115เลยล่ะ ผมเจง กี่มันคุ้ม เฮ้ยเบอร์ตัวเดิมเลยว่ะ เฟอร์รานตอเรสว่ะ113ใช่ปะ โอเค <laughs> ซื้อ1แถม1ก็โอเคแหละผมว่ามันก็ดีอยู่ถือว่า ตัวล่างๆมันไม่ได้ออกมาเนาะเฟอร์คือ ถ้าตัวล่างๆมันต้อง stat พวกแบบ ง่อยๆ90กว่าๆเงี้ยอะอย่างนั้นนะผมจะเริ่มรู้สึกเซ็งอันนี้ได้ เฟอร์รานตอเรสมา2ใบก็ถือว่าดีอยู่ก็ตกประมาณสัก 300,000 กว่า M ได้มั้งใช่ปะเพราะว่าตะกี้ก็100,000อันนี้ก็ตี100,000ก็200,000ก็ สุรุ่ยสุร่ายในนั้นอีก100,000ตอนเปิดก็ 300,000 M ถือว่า เกินเป้าอ่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับ 10,000 ได้ 300,000 M ก็มันตกกระดาษละประมาณ 3,000 ได้แหละ
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know where to go. So let me know where to go. I wanna find you.